สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยและการลงทุน วันนี้ผมมีทรัพย์ดีๆจะมารีวิวให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะครับ ไปไปชมกัน ทรัพย์ที่ผมว่านี่เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นในโครงการ Life Bangkok Boulevard บนถนนรามอินทรานี่เองนะครับ ไปครับไปชมกัน นี่จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เลยครับ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ บนพื้นที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้า ตารางเมตรครับ ครับ บริเวณหน้าบ้านนี้นะครับ ก็ได้ต่อเติมทำหลังคา โครงก็จะเป็นสแตนเลสทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ สวยงาม ทำยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณส่วนของห้องรับแขกนะครับ จะเข้าบ้านก็เข้าทางนี้ก็ได้เหมือนกัน บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆ จัดได้สวยงามเลยครับ ถ้ายืนบริเวณนี้ก็ชะเง้อดูเพื่อนบ้านนิดนึงครับ บ้านหลังนี้จะอยู่หัวมุมพอดีเลยนะครับ บริเวณข้างบ้านก็จะปลูกต้นไม้ร่มร่มรื่นร่มเย็นดีครับ พื้นนี่ครับ สังเกตดูได้ ปลูกกระเบื้องทำพื้นยกสูงขึ้นมา เรียบร้อยครับ ทำแล้วด้วย ด้านหลังตัวบ้านนี่ก็ทำแล้วนะครับ หลังคาระแนงระแนงก็สวยงามครับ ยืนตรงนี้ลมผ่านเย็นดีจังเลยครับ หลังคาเช่นกันครับ ทำยาวไปถึงอีกฟากฝั่งของบ้านเลย เราตียาวไปถึงโน่นเลยครับ อ่า นี่เราก็ขึ้นโครงเป็นสแตนเลสอย่างดีครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเป็นบริเวณตากผ้า อ่า นี่ก็ระแนงไม้ก็เราทำขึ้นสูงเลยครับ ประตูด้านหลังนี้เป็นประตูห้องครัวนะครับ เปิดออกมาเป็นโซนตรงนี้ได้ ทำอาหาร ซักล้างครับ ดูสังเกตได้นะครับว่ากำแพงบ้านนี้เราทำรอบบ้านเลย เสริมความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัย พื้นแล้วก็ปูกระเบื้องครับ ยิงยาวไปถึงหน้าบ้านเช่นกัน เรียบร้อยสวยงามครับ ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านกัน เข้าประตูนี้เลย ครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณส่วนของห้องรับแขกนะครับ ห้องนั่งเล่นของบ้านหลังนี้ ก็จะมีกระจกทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ รับแสง จากภายนอกเข้ามาได้อย่างดี ครับ ให้ดูกันกว้างๆเลยครับ บริเวณส่วนของห้องรับแขก ส่วนนี้จะเป็นของสะสมของเจ้าของบ้านเล็กๆน้อยๆครับ ไม่เบาทีเดียวครับ ไปครับผมพาไปชมห้องนอนชั้นหนึ่งกัน ชั้นล่างนะครับจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว นะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างครับ ห้องนี้ก็ วอลเปเปอร์ทั้งห้องครับ นี่ครับก็ถือว่า ไม่เล็กเท่าไหร่ครับ มีโต๊ะทำงานให้ด้วยมีเตียง ใช้ได้เลยครับ ส่วนนี้จะเป็นของห้องน้ำชั้นหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมชั้นสองกัน ไป นี่เราขึ้นมาชั้นสองบริเวณนี้ก็สามารถวางชุดโซฟาได้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ กว้างทีเดียวครับ ฝั่งทั้งปีกขวานะครับจะมีทั้งหมดสามห้องนะครับก็มีส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนอีกสองห้อง ห้องนอน ฝั่งหน้าบ้านและก็ข้างบ้าน เดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนใหญ่กันครับ นี่เป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ เตียงใหญ่ทีเดียวครับหกฟุต ระเบียง หน้าห้องนอนกว้างทีเดียวครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดนะครับ ต้องระวังกันนิดนึง เป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าครับใบใหญ่ทีเดียวครับ นี้พี่เขาปิดไปเราก็เปิดใหม่เลยครับ เปิดอีกสักทีนึง นี่เป็นส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องนอนครับมีห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ชั้นบนนี้จะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำ นะครับ แอบกระซิบนิดนึงครับ พี่ๆทั้งสองนี่ เนียบมากครับ ร่องรอยการพักอาศัยนี่แทบมองไม่มีเลยครับ บ้านทั้งหลังนี่ดูใหม่มากครับใหม่จริงๆครับ ถึงพูดได้ว่าพี่ทั้งสองคนนี้เนียบมากครับ ห้องนอนด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องนอนฝั่งข้างบ้านอีกห้องหนึ่ง นี่ครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ ครับอันนี้เป็นบริเวณระเบียงห้องนอนใหญ่นะครับค่อนข้างกว้างทีเดียว วิวของหมู่บ้านเราก็จะเห็นพื้นๆบ้านแต่ละหลัง ใหญ่โตทีเดียว แต่ละหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบสามจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้ สองร้อยห้า ตารางเมตรค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับบ้านหลังนี้มีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ บ้านอยู่ในโครงการ Life Bangkok Boulevard รามอินทรานะครับ เลยซอยรามอินทราหนึ่งร้อยห้ามานิดเดียวครับแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับ ครับอ่าก็จบลงไปนะครับสำหรับพาชมบ้านในโครงการยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ